สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทบทวนในเรื่องของการหารที่ตัวหารมี3หลักนะคะนักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยในคาบที่แล้วนะคะทั้งสองคาบเราได้เรียนการหารที่ตัวหารมี1หลักกับ2หลักกันไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเป็น1หลักนะคะเราก็สามารถที่จะหารยาวหรือหารสั้นได้นะคะแต่ถ้าเกิดมี2หลักนะคะเรา จะหารยาวนะคะเพื่อไม่ให้เกิด ความผิดพลาดนะคะซึ่งการหารสั้นมันอาจจะให้เกิด ความผิดพลาดได้ง่ายนะคะทีนี้นักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะคะเราจะไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้หนึ่งเลยนะคะนักเรียนจะต้องเข้าใจขั้นตอนการหารที่ตัวหารมี3หลัก นะคะนักเรียน2ก็คือต้องหาคำตอบของโจทย์การหารที่ตัวหารมี3หลัก พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ ได้นะคะทีนี้นะคะ เราจะไปดูโจทย์นะคะและมาทำโจทย์ไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียนให้เด็กๆนะคะเปิดในแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่63กับ64นะคะวันนี้เราจะมาทำ โจทย์ไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนดูคลิปนี้แล้วเราจะมาทำพร้อมๆกันนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปดูกันเลยนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะเราจะหารยาวก็คือ เขียนสัญลักษณ์ของการหารยาวนะคะ ทีนี้ตัวตั้งก็คือ 6,409 ใช่ไหมคะเราจะเรียกว่าตัวตั้งดังนั้นเราก็จะตั้ง ข้างในนั่นเองนะคะส่วน492นะคะก็คือตัว หารนะคะจะอยู่ข้างนอกนะคะซึ่ง สูตรของคุณครู มีว่าอย่างไรเอ่ย คูณ ตั้ง ลบและดึงนี่คือสูตรของครูนะคะซึ่งนะคะเราจะสังเกตเห็นว่าตัวหารมี3หลักใช่ไหมคะดังนั้นตัวที่เราจะเริ่มหารก็จะต้อง มี3หลักเช่นเดียวกันนะคะนักเรียน ดังนั้นนะคะเราก็จะนำ493หารด้วย 640 นะคะ493 หาร 640 นะคะนักเรียน ซึ่งเราก็จะใช้การคูณนะคะความสัมพันธ์ของ การคูณกับการหารนะคะเราก็จะใช้การคูณนะคะนั่นก็คือ493คูณอะไรได้640นะคะนักเรียนเราจะมาคูณซิ493คูณ1เท่ากับ493ใช่ไหมคะจำนวนใดก็ตามคูณ1ได้ จำนวนนั้นนะคะนักเรียนต่อไป493คูณด้วย2 493นะคะเมื่อนักเรียนนำไปคูณด้วย2จะได้เท่ากับ986นะคะดังนั้นได้หรือยังเอ่ย เราก็ จะ เอาอันไหนเอ่ยเอา493คูณ1นะคะดังนั้นตัวที่เราจะต้องไปตั้งก็คือเราหาร3หลักนะคะให้เราตั้งตรงตัวที่3นะคะ คูณ1ได้493นะคะหลังจากนั้น มาลบกันนะคะนักเรียนเมื่อเรานำมาลบกันแล้วเราจะได้อะไรเอ่ย ได้อะไรเอ่ยนักเรียน ได้เท่ากับ147นั่นเองนะคะนักเรียนเมื่อเราลบเสร็จแล้ว เราจะ ดึงนะคะดึง1ดึง9ลงมานะคะนักเรียนเราก็จะไปหารต่อนะคะ ซึ่งเราจะนำ493ไปหาร 1,479 493 คูณอะไรได้ 1,479 นะคะเราลองมาคูณกันต่อนะคะ493 คูณ 3 เท่ากับอะไรเอ่ย คูณ 3 เท่ากับ 1,479 นะคะนักเรียนลองไปตั้ง คูณกันดูนะคะดังนั้น493 คูณ 3 เราก็จะตั้งข้างบนได้ 1,479 ลบกันก็จะเหลืออะไรเอ่ย ลบกันก็จะได้ 0 ดังนั้นข้อนี้เศษเป็น 0 เป็นการหารลงตัวนั่นเองนะคะเรายังจะไม่เชื่อเรามาตรวจสอบคำตอบนะคะนักเรียนเมื่อเรานำมาตรวจสอบคำตอบนะคะเอา ตัวหารนะคะบวกตัวหารคูณด้วยผลหารนั่นก็คือ493คูณด้วย13ทีนี้เศษเป็น0นะคะเราก็ไม่ต้องบวกนะคะได้เท่ากับตัวตั้งเลยก็คือ 6,409 นะคะดังนั้นนะคะ 6,409 หารด้วย493เท่ากับ13นั่นเองดังนั้นในข้อนี้เราก็จะตอบว่า13นะคะ ต่อไปเราไปดูข้อที่2นะคะนักเรียน ข้อที่2ในหน้า63ในแบบฝึกหัดนะคะ เรามาดูข้อที่2นะคะนักเรียน ข้อที่2 9,055 หารด้วย126เหมือนเดิมเลยให้นักเรียนตั้งหารแบบนี้ก่อนนะคะเราจะสังเกตเห็นว่าตัวหาร3หลักดังนั้นเราจะเริ่มหาร3หลักนะคะนักเรียน เราจะเริ่มหาร3หลักนะคะ126หารอะไรคะ3หลัก905นะคะโดยเราก็จะใช้การคูณเหมือนเดิมเลย126คูณ1ได้อะไรคะนักเรียน126คูณ1เท่ากับ126ใช่ไหมคะ126คูณ2เท่ากับอะไรคะ252 126คูณ126คูณ3นะคะเท่ากับอะไรเอ่ย126คูณ3 378นะคะ126 126คูณกับ4คูณกับ4นะคะนักเรียนได้เท่ากับ504นะคะ ต่อไป100ต่อไปนะคะ126คูณ5นะคะ126คูณ5เท่ากับ อะไรเอ่ยเท่ากับ630นะคะต่อไป126คูณ6เท่ากับอะไรเอ่ย756นะคะ ต่อไป126คูณ7ได้อะไรคะนักเรียน126คูณด้วย7ได้เท่ากับอะไรเอ่ย ได้เท่ากับ882ต่อไป126คูณ8 126คูณด้วย8เท่ากับ 1,000 1,800นะคะนักเรียนดังนั้นนะคะ126คูณอะไรได้ใกล้เคียง905เอ่ย126คูณ7ดังนั้นเราก็จะมาใส่ให้ตรงกับตัวที่3นะคะ126คูณ7ได้เท่ากับ882นะคะเมื่อเรานำมา ลบกันแล้วเราจะได้อะไรเอ่ย เมื่อเรานำมาลบกันแล้วนะคะเราก็จะได้23นะคะนักเรียน23แล้วเรา ดึง5ลงมานะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาหารต่อ126หาร235 126คูณอะไรได้ 5 126อะไรคะ126คูณ1นะคะได้126แล้วมาลบกันแล้วได้อะไรเอ่ย ลบกันแล้วได้109นะคะไม่มีตัวจะดึงแล้วดังนั้นในข้อนี้เราก็จะตอบว่าอะไรคะนักเรียน ในข้อนี้นะคะนักเรียนเราก็จะตอบว่า ในข้อนี้นะคะเราก็จะตอบว่า71 เศษ109นะคะนักเรียน ดังนั้นนะคะในข้อนี้ เราจะมาตรวจสอบนะคะ เราจะมาตรวจสอบนะคะนักเรียน176คูณกับ126นะคะก็คือตัวหารคูณผลหาร71เมื่อบวก109กับบวกเศษนะคะเราก็จะได้ 9,055 นะคะนักเรียนดังนั้นในข้อนี้นะคะ 9,055 หารด้วย126ได้71เศษ109นะคะ ต่อไปเราก็จะตอบเป็นตัวเลขไทยนั่นเองนะคะ เรามาดูข้อต่อไปนะคะนักเรียนข้อต่อไปก็คือข้อที่3นะคะ ข้อที่3นะคะนักเรียนในหน้า64ในแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนเปิดได้เลยนะคะ เรามาทำพร้อมๆกันนะคะเหมือนเดิมเลยตั้งหารนะคะ ทีนี้นะคะ3หลักนะคะเราก็จะเริ่มหาร3หลักนั่นเองนะคะนั่นก็คือ510หาร307นะคะ510คูณอะไรได้307มีไหมไม่มีนะคะเมื่อไม่มี3หลักเราก็จะหาร4หลักนะคะนักเรียน510คูณอะไรคะคูณอะไรได้ 3,000 ได้ 3,070 นะคะนักเรียนเรามาคูณกันสิ510 510คูณ1เท่ากับ510 510คูณ2เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ 1,020 นะคะนักเรียน ต้องตั้งคูณนะคะนักเรียน510คูณ3 510คูณ3ราคาได้อะไรได้เท่ากับ 1,500 1,530 นะคะ510คูณด้วย4 510คูณด้วย4ได้อะไร ได้ 2,040 นะคะ510คูณด้วย5นะคะ เราก็จะคูณต่อเลยนะคะ510คูณด้วย5ได้อะไรเอ่ยได้ 2,550 นะคะ510คูณด้วย6ได้อะไรคะนักเรียน 3,060 3,060 นะคะต่อไป510คูณด้วย7 510คูณด้วย7นะคะเท่ากับ 3,570 นั่นเองนะคะทีนี้นะคะนักเรียนไม่ต้องคูณ เรียงตามนี้ก็ได้นะคะให้เราลองหาจำนวนที่มาคูณสิ ลองหาจำนวนลองคูณ6ลองคูณ7ก็ได้นะคะนักเรียนทีนี้เราจะเอาอะไรคะ510คูณอะไรเอ่ย ที่ได้ ไม่เกิน 3,070 510คูณกับอะไรเอ่ย510คูณกับ6เราก็จะตั้งตรงไหนเอ่ยเมื่อกี้เราหาร4หลักนะคะเราก็จะตั้งตรงตัวที่4นะคะคูณ6ได้อะไรคะ 3,060ทีนี้พอเรานำมาลบกันนะคะนักเรียน จะได้ เป็น 10นั่นเองนะคะแล้วเราจะ ดึง 2ลงมานะคะไม่มีตัวดึงแล้วนะคะเราก็จะดึง2ลงมานะคะนักเรียน510คูณอะไรได้102มีไหมคะ มีไหมคะ510คูณอะไรได้12ไม่มีนะคะให้เราใส่ ให้เราใส่0นะคะดังนั้นข้อนี้102นะคะก็จะเป็น เศษนั่นเองนะคะเมื่อเรานำไปตรวจสอบคำตอบนะคะนักเรียน เราก็จะได้เท่ากับตัวตั้งนะคะดังนั้นผลหารที่เราหามาได้ก็คือ60เศษ102นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่4นะคะนักเรียน 580,000 หารด้วย708นะคะนักเรียน3หลักเราก็จะเริ่มหาร3หลัก780หารกับ580 780คูณอะไรได้580มีไหมคะนักเรียนไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มีดังนั้นเราก็ จะหาร4หลักนะคะเมื่อ3หลักไม่มีเราก็จะหาร4หลักนะคะนั่นก็คือ780หารกับ 5,800 นะคะซึ่ง780นะคะ คูณกับอะไรนะคะนักเรียน570นะคะคูณกับอะไร แล้วได้เท่ากับ 5,800นะคะนักเรียน ทีนี้เรามาคูณกันนะคะ780นะคะคูณ1เท่ากับ780ใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อเรานำมาคูณกับ8นะคะนักเรียนเมื่อ780นะคะคูณกับ8นะคะจะได้เท่ากับ จะได้เท่ากับ อะไรเอ่ย จะได้เท่ากับ คูณกับ8จะได้ 5,664 นะคะ 5,664 นะคะดังนั้นเราจะเอา780 คูณด้วย8นะคะที่ได้ไม่เกินได้เท่ากับ 5,664 นะคะเมื่อเรานำมาลบกันแล้วนะคะนักเรียนเมื่อเรานำมาลบกันแล้วนะคะได้136นะคะเราก็จะดึงศูนย์ลงมานะคะ580นะ780นะคะคูณกับอะไรแล้วได้ 1,360 นะคะนักเรียนซึ่งเมื่อเรานำ780คูณด้วย2นะคะได้ 1,560 นะคะนักเรียนซึ่งมันเกินนะคะดังนั้นเราจะเอา780คูณ1ได้780นะคะเมื่อเรานำมาลบกัน ลบตั้งเสร็จแล้วลบกันได้ อะไรคะนักเรียนได้652นะคะและเราก็จะดึงศูนย์ลงมานะคะนักเรียน เมื่อเรานำ780หาร 6,520 นะคะ780คูณอะไรได้ 6,520 นะคะ780เมื่อเรานำมาคูณด้วย9นะคะนักเรียนเมื่อเรานำมาคูณด้วย9ได้ 6,300ได้ 6,372นะคะดังนั้น780คูณด้วย9ได้ 6,372 นะคะดังนั้นเมื่อเราลบกันแล้วจะได้เท่ากับ148ไม่มีตัวที่เราจะดึงลงมาแล้วดังนั้น148ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรเอ่ยก็จะเป็นเศษนั่นเองนะคะดังนั้นในข้อนี้นะคะเมื่อเรานำมาตรวจสอบนะคะนักเรียนเราก็จะได้ว่า เท่าเราก็จะเอาตัวหารคูณผลหารนะคะบวกด้วยเศษนะคะเราก็จะเท่ากับตัวตั้งเลยก็คือ 580,000 นะคะดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็จะได้เป็น819เศษ148นั่นเองนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยพอจะเข้าใจไหมคะการหารนะคะไม่ยากนะคะนักเรียน นักเรียนจะต้องมีความแม่นยำในเรื่องของสูตรคูณนะคะเราก็จะหาผลหารได้ เร็วนะคะการหารที่ตัวหารนะคะมี3หลักเราก็สามารถหาผลหารได้เช่นเดียวกับผลตัวหารที่มี1หลักกับ2หลักนะคะโดยเริ่มหารจากซ้ายไปขวาทีละหลักนะคะซึ่งผลหารแต่ละหลักหาได้จากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารนั่นเองนะคะหาคำตอบเสร็จแล้วได้คำตอบ ออกมานะคะ นักเรียนอย่าลืมตรวจคำตอบนะคะ ก็คือผลหารคูณผลตัวหารคูณผลหารบวกเศษเท่ากับตัวตั้งนั่นเองนะคะ ในการตรวจคำตอบนะคะสำหรับในคาบนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วเรามาเจอกันคาบหน้านะคะ จะเป็นการทบทวนในเรื่องอะไรนั้นนะคะ ให้นักเรียนติดตามในคาบหน้าได้เลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์